อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้าเล็ก
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับเฮียป๋อง อ่าโอ้นี่
เหนื่อยเหนื่อย
เราเหนื่อยกันนะนะก็ผ่านงาน
อืม
เดิน-วิ่งมานะ
อืมวันนี้จะเอาเรื่องงานเดิน-วิ่งเนาะ
อืม อ่ะก็คุยกันว่าที่เห็นหลายคนอาจจะเห็นว่าเฮียป๋องทำงานหนักนะเป็น organize ก็อยากจะรู้ว่าเอองาน
อืม
organize นี่ตั้งแต่เริ่มงานมาเนี่ยเฮียป๋องเริ่มทำอะไรบ้าง
โอ้ยตอนเนี้ยมันเดิน-วิ่งปีนี้มันมันมันการจัดงานเนี่ยจะใช้คำว่าไงมันฉุลหุก
อืมก็คือไม่ได้คาดคิดว่าจะไม่ได้เตรียมจะจัดกันตั้งแต่แบบต้นปีเหมือนที่อื่นเหมือนครั้งครั้งก่อนๆว่างั้นเถอะ
และ จะจัด ครั้งก่อนๆ
อืม
อ่าไม่ได้เตรียมการมาแบบยาวนานสองเดือน
เพราะว่าด้วยเหตุเหตุของไอ้ภาวะ
สองเดือนกว่าๆโควิด
เอ่อเอ่อโควิด
สถานการณ์โควิด
เราก็ไม่ได้ไม่คิดว่าจะจัดได้
อืม
แต่บังเอิญว่าอ่ามันซาลงเหตุการณ์มันคือว่ามันคลี่คลายลงว่างั้นเถอะ
อืม ใช่ได้จัด
อืม
แล้วทางเจ้าภาพก็ไม่ได้มีอะไรดัมมี่
อืม
ว่าแผนคิดว่าจะจัดยังไงก็จะจัดคร่าวๆไว้อย่างนี้อย่างนี้
อื ม
แต่สถานที่ก็เราก็ต้องมาวางแปลนทั้งหมดอาหารการกินปีนี้รับอาหารการกินด้วย
อืม อืม อืม
ทุกปีเราจะจ่ายให้คนอื่น
อืมคือ
อ่าแล้วก็เรื่องเรื่องงบประมาณมันยังใช้งบประมาณเท่าเดิมไง
อืม
แต่ราคาของมันขึ้นไปแล้ว
โอ้ใช่ใช่เพราะว่าปีนี้น้ำมันแพงของแพงขึ้นมาแบบขึ้นมาโอ้โห
คน ทุกอย่าง จะ พอน้ำมันมันเป็นปัจจัยพื้นฐานไง
อืม อืม
ปัจจัยพื้นฐานก็คือพอน้ำมันขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันจะขึ้นหมด
อืม
มันมีค่าขนส่งค่าอะไรค่าดำเนินการไถก็ต้องใช้น้ำมัน
อืม
ขนก็ต้องใช้น้ำมัน
อืม
ใช้น้ำมันทุกอย่างแล้วพอน้ำมันขึ้นมันก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ขึ้นนี่เราพูดเรื่องการเมืองเราพูดเรื่องอะไรเนี่ย
อืมไม่ไม่ก็คือเราพูดมาที่ว่าที่เฮียป๋องจัดปีนี้เนี่ยว่าคือใช้งบค่อนข้างเยอะแม้จะอ่าตัวเนื้องานอาจจะไม่เยอะเท่าปีก่อน
อืม อาหารนี่ใช้คำว่าขาดทุนเลยนะ
ๆอืม
ขาดทุนแต่เราก็ภูมิใจที่เราจะทำเขาบอกเฮ้ยทำทุกอย่างได้เยอะมันจะใช้คำว่าได้เยอะเลยคำว่าข้าวกล่องมันได้ไหมแต่เราก็ต้องใช้ลูกน้องใช้อะไรแล้วก็โรงทานแล้วก็รับช่วยด้วยท
อืม อืมอืมีอืม
นี้ก็ช่วยโรงทานเหมือนเดิมนะนั่นเล็กก็ได้กินอยู่นะ
อืม โอ้ได้กินอร่อยฮะหลายอย่างเลย
มื้อเย็นมื้อเช้าก็หมี่ไม่ได้ผัด
อืม อืม
มื้อเช้าหมี่ไม่ได้ผัด
อืม
แต่เอามานะ
อ่าเอามาแต่ไม่ได้ไม่ได้ผัด
แจกให้ลูกน้องกลับไปหมดเพราะมันไม่มีเวลาจริงๆมันเกิดปัญหาหน้างานนี้ก็รวมๆมันก็
อืม
อ่าระบบไฟแสงสีเสียงอะไรก็เขาก็ว่าโอเคอยู่
เออ ก็สวยงามนะ ถ่ายออกไปนี่เออ
อืม
ก็ได้รับคำชมจากคนที่หลายคนที่เข้ามาชมใน
อืม
คลิปของนั้นของนาเล็กนะ ก็จะเห็นว่า เออ มันสวยนะ สวยงาม
สวยสวย
อืม
แต่เราถ่ายแบบมืดๆแล้วสีมันออกสีโทนมืดนะนะ
อืม ใช่ โอ้โห
ที่เราออกแบบ
อ่า
แต่พอสว่างแล้วมันก็จะสีสวย
อืม
สีมันจะเป็นสามสีสีฟ้าสีชมพูสีม่วงเนาะ
ใช่ใช่
อืม
สีเขียวติดอีก
มีนิดๆหน่อย
ก็มีอ่า ตอนไอ้ไฟพัดอ่ะ สวยอ่ะ
ๆอ่าอ่าไฟเฟยก็สวยฮะ
อืม ใช่
ก็ได้รับคำชมทุกอย่างอะปีนี้
อ่า ใช่
เพราะหนึ่งเราจัดงานมาหลายปี แล้วปีนี้เป็นงานที่เล็ก
อืม
นักวิ่งประมาณพันห้ารวมกับอ่าสามจุดห้าด้วยก็สองพันกว่าคนหน่อยๆอืม
อ่า น่าจะประมาณสักสองพันตีว่ารวมทั้งเจ้าที่นะเฉลี่ยประมาณสักสองพัน
เจ้าหน้าที่ด้วยสองพันกว่า
อ่านะ อ่า
อ่า วิ่งเนี่ยมันจะมีสองส่วน
อืม
ส่วนเดิน สามจุดห้า กับวิ่ง
อืม
สิบ กิโล
เออ
อ่า วิ่ง สิบ กิโลเนี่ยประมาณ อ่า พันห้า
อืม
อ่า เดินนี่ก็ประมาณ ห้าร้อย ขึ้น
อืม
ห้าร้อย หกร้อย ก็ตกว่า สองพัน กว่า แล้วเจ้าหน้าที่ของเราก็มีไปผสมปนเป
อืม บางส่วนก็
แต่ของกินก็ฟูล
ฟูลครับฟูล
นักวิ่งนี่เราเตรียมไว้พันห้ามาไม่น่าจะถึง หรือมาเขาไม่กินเขาจะไปกินข้าวต้มก็
อืม
ก็เขาก็ไม่ได้เอา
แต่โอ้โหโดยส่วนใหญ่เขาก็มาเดินกันนะ มีห้องมีหิ้วมีของ เออ มีของหิ้วกลับนี่แล้วมันขนาดนั้นยังของเหลือ
เหลือ
โอ้โห คุณว่า
ไม่ใช่เราให้เวียน
เออ
เรื่องเรื่องเราให้เวียน
อืม
คุณจะเวียนรอบหนึ่งเนี่ย
เออ
คุณก็มีสองมือ
เออ
หนึ่งปาก สองเท้า คุณจะเอาอะไรใส่อะ
เออเออใช่
แล้วชุดนักกีฬา
เออ ก็มีแค่ถุงหิ้วแค่นั้นเอง
เออ ก็เอาถุงหิ้วใส่นี่อันนี้ถือไปสองถ้วยก็เต็มที่แล้ว
เออ <chuckles>
ใช่ไหม
อืม
ก็อยากให้กิน อยากให้มีความสุข
เออ
อยากให้มีอะไร
ก็ นั่นแหละก็
ตามวัตถุประสงค์ของทางโรงพยาบาลที่ตั้ง
อืม
อ่า แผนไว้ทีแรกว่าจะต้องให้ทุกคนได้มีความสุขและแฮปปี้ในการ
ใช่ เออ อิ่มหนำสำราญว่างั้นเถอะ
อ่า
อ่า มีความสุข happy
อาหารอร่อยขอบคุณค่ะคั่วกลิ้งก็อร่อย
อืม เนี่ยอ่า โอ้โห พวกกิ้งนะเล็กก็ใส่ซะอืมเสียดายกินสองอย่างไปแล้วแน่นละ
บางคนเขาบอกว่ามันหยิบ มันไปไม่หมดจริงๆ
<chuckles> ใช่
อืม แล้วผัดหมี่ แล้วก็ยังทำกระเพาะปลา ผมเตรียมเลยนะ กระเพาะปลาต่างหากมาเลย
อืม
เพื่อจะเลี้ยงเจ้าหน้าที่ บอกไม่ต้องไปแย่งเขากินนะครับ
อืม อืม
เดี๋ยวพี่มีให้หน่วยไหนืไปเอาหม้อมาหม้อมาหม้อมามาวางไว้
อ ม อืม อืม
เดี๋ยวเลิกงานพี่ทำให้ต่างหากเลยหม้อหนึ่ง
อืม โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ
เอาให้พอกิน เขาทำงานต้องได้กินไง
ใช่ คนทำงานเหนื่อยต้องได้กิน
เหนื่อยต้องได้กิน
ได้กินของดีๆ
กองทัพเดินด้วยท้อง
ไม่ใช่ว่าได้กินของเหลือนะ ได้กินของที่แบบเออเราเตรียมไว้ให้อ่านั่นแหละ
ไม่ ทำตั้งใจทำมาให้เลย อืม กระเพาะปลาเราห้าหม้อแล้วก็หนึ่งพัน
อืม อืม
เขาจ้างเราหนึ่งพัน
เออ
ที่เหลือเราก็ทำให้อีกเก้า
อืม
อีกสี่หม้อ
โอ้โห
ห้าหม้อทั้งไอ้หม้อ
คุณ
หม้อที่ทำให้เจ้าหน้าที่
อืมอืม
ที่จัดเลี้ยงเขาก็ชื่นชมทุกคน
เออ
ขอบคุณกันทุกคนเราก็อยากให้เป็นอย่างเงี้ยมีมิตร
ใช่
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเจ๊งแล้วกูไม่เอากูจะให้น้อยกูจะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอ้โหทุกคนได้กินอิ่มกันหมดเลยเดินกันโอ้โห
อืม เขาก็ไม่ได้มาชมผมนะเขาก็ชมทางโรงพยาบาลเขาไม่รู้หรอกว่าจ้างหรือไม่จ้าง
อ่ะ ใช่ ใช่ก็คือเป็นชื่อเสียงของโรงพยาบาลเรานะก็เราก็คือเป็นฟันเฟืองอีกส่วนหนึ่งที่มีเป็นส่วนร่วมว่างั้นเถอะนะ
อืม อืม อืม
ช่วยๆกัน
อืมเขาให้อะไรไหมโรงพยาบาลให้อะไรไหมปีนี้ไม่ได้ให้อะไรนะ
อืม
แม้แต่หนังสือแม้แต่ขอบคุณแม้แต่เดินมา
อืม
ปีนี้เศร้าใจสักนิดหนึ่งถึงปกติผู้บริหารจะเดินมาขอบคุณที่ผู้ที่มาช่วยงานตอนอ่าเลิกงานหรือใกล้เลิกงานอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืมก็เดินมาขอบคุณนะให้กำลังใจนะกล่าวทักทายอะไรอย่างเงี้ยนะเก็บภาพเก็บบรรยากาศว่างั้นเถอะ
เออ ครับครับ ครับครับครับ
อืมก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราไม่ไม่ได้หวังตัวนั้นหรอก
อ่าเพราะว่าท่านอาจจะยุ่งนะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่น้าเล็กเห็นนะโอ้โหบรรยากาศของการแบบคุณไม่ต้องไปบุรีรัมย์เลยไม่ต้องไอ้แบบเฮ้ยไปลูกชิ้นยืนกินที่นี่กระเพาะปลายืนกินก็มี
กระเพาะปลายืนกินข้าวต้มยืนกินอะไร
โอ้โห เออข้าวต้มยืนกินโอ้โหหลายคน
อ่า
มียืนกินในสนามเนี่ยมันเห็นบรรยากาศแล้วโอ้โหหรือบางคนก็ไปนั่งไอ้ริมชายป่าอ่าบรรยากาศริมในหรือบางคนก็นั่งแบบตรงไอ้กลางสนามเลย
อ่า อ่า อืม
มันบรรยากาศดีนะสนามฟุตบอลนะ
ก็มันไม่มีแดด
เออ
มีแดดนะ
ไม่มีไม่มีโอ้โห
ไม่มีแดดยังไม่ทันขึ้น
บรรยากาศแบบร่มรื่นมากเลย
ร่มรื่นคือแดดมันมาแล้วแต่มันบังต้นไม้ใหญ่
ใช่นี่แหละโรงพยาบาลของเราเนี่ยอย่างเงี้ยสุดยอด
อืม จุดจุดเด่นจุดแข็งของเราเลย
อืม อืม
แต่ปีนี้ตั้ง
นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ไปไหนคนโรงพยาบาลก็โอ้ยจัดงานเดินวิ่งดีเขาว่าดีมากอะไรเงี้ย
เอ อปีหน้าก็อย่าลืมฮะปีครั้งต่อไปนะก็ฝากฝากว่าใครที่ยังไม่มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ลองมาฮะลองมา
อืม ธรรมชาติจริงๆแล้ว
เออ จะได้สัมผัสอาหารรสชาติอร่อยของเฮียป๋องนะ
เอฟ ซี มีแต่ปีนี้ผิดหวัง
อืม
เอฟ ซี บอกโอ้โหเสียดายมากเลยมีโทรมาบอกด้วยว่าขอโทษทีปีนี้ไม่ได้ไป
อืม น่านั่นแหละ
แต่สมัครแล้ววิ่งจะไป
อืมนั่นแหละ
อืมมื้ออาหารมื้อเย็น
อืม
ไก่เหนือเราผิดหวังเลย เอฟ ซี บอกเอามาเช้าได้ไหม
เออ
บอกไม่ไม่ได้มันเดี๋ยวอาหารมีปัญหาแล้วจะโทษกันไงก็
อืม
ฝากช่วยกันเป็นกำลังใจกับทีมจัดงานเดินวิ่ง
อ่า
ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ของเราด้วยนะครับ
ครับผมก็หวังว่าปีต่อไปก็คงจะมีอ่ะ เอฟ ซี เพิ่มขึ้นนะออกมาร่วมวิ่งหรือมาร่วมเดินด้วยก็ได้
ครับครับครับ ครับครับครับ
นะ นะ
ยังไงก็ฝากขอบคุณครับขอบคุณอเล็กครับครับสวัสดีคัรับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีคร บ บ๊ายบาย